ดูว่า ดูครับท่านผู้ชม อือหืออุตส่าห์ลงมานี่ครับเหลือแต่เกล็ดครับท่านผู้ชมครับ หลุดครับ โอ้ตัวใช้ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับลงมาเละเทะเลยครับผมลงมาเละเทะเลย โอ้ดูท่านผู้ชม อุตส่าห์ตามมาครับ นี่ครับพันอยู่ข้างล่างครับผม ดูท่านผู้ชม อือหือ อือหือโดนตรงไหนครับหลุดครับ ผมดึงแรงด้วยครับผมดึงมันแรงก็เลยมันดิ้นด้วยแล้วดึงด้วย ติดหญ้างอแล้วผมดูดิ อือหือ ดูครับพัน พันเละเทะเลอะเทอะเลยครับ อือหือ ดูว่าท่านผู้ชม โอ้เปียกหมดเลย งอเลยครับ นี่ โอ้โห ตัวเปียกครับท่านผู้ชม โอ้โหตัวใหญ่ครับดูไซส์ นี่ฮะ อือหือ โอ้โห หลุด เออ อะไรของมันวะ อืม ยิงไปช่อนตัวเดียว นี่ครับท่านผู้ชม แวะมาดู ก็หาปลาครับก็หวานหวานแหอยู่ นี่ครับ
ไป
น้ำขุ่นมากครับเมื่อวานนี้ฝนตกมันไหลมารวมก็ขุ่น
ใหญ่ตัวเดียว
ขุ่นจัดเลยครับเนี่ย
งานขึ้นงานยิงปลา
นะ น้ำค่อน
ได้ไหมพี่
ไม่เจอตัวเลยครับ
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
ครับ พออยู่โน่นน้ำมันขุ่นมากครับมองไม่เห็นด้วยแล้วมันไม่รู้มันขึ้นว่ามันเรามองไม่เห็นนะ
ยิงไม่ได้ตัวหนึ่ง
ครับ
นินด้วยปลาปลานินโอ้
อ่า นั่นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาขึ้นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ยิงตัวนึงตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมครับนะ โน่นนะบนห้างโน่นนะไกลๆครับเพิ่งยิงเอาขึ้นแล้วครับ ผมไม่เจอนะผมไม่อยู่ห้างฝั่งโน้นริมฝั่งโน้น
โอ้พี่ก็ ขึ้นดี
น้ำขุ่นมาก
เริ่มขึ้นเหมือนกันใช่ไหม
เออ มันเริ่มไปโน่นแล้วมันก็ตีเข้ามาเนี่ยขุ่นบนสลายอะไรเริ่มเริ่มแบบมองไม่เห็นสลายแล้ว พอเมื่อวานมันตกเมื่อวานบ้างฝนอ่ะ
เมื่อวานเนี่ย
วันก่อนเขาก็ยิงได้
เมื่อวานขึ้นเยอะเลย
เนี่ย
ตกมาสองวันแต่วันนี้คืนนี้แรง
ว่าจะมาดูยิงปลานิลดูแล้วหน่อย พวกแนะนำมาว่ามาดูปลานิลแถวนี้ก็เลยมาดูแวะมาดู เอายิงได้ตัวนึงท่านผู้ชม ไผ่นู่นครับห้างฝนก็จะตกด้วยครับท่านผู้ชมครับ นี่ดูพี่เขา หว่านแหครับ เดี๋ยวยกให้ดูครับท่านผู้ชมครับ นี่ โอ้โห โอ้โหปลานิลครับ ตัวประมาณโลกว่าแล้วเนี่ย เกือบสองโลได้สองประมาณสองโลครับตัวใหญ่มากปลานิลครับผม นี่หว่านแหล้วนๆครับท่านผู้ชมครับ ปลานิลเท่าไหร่สองตัวเนาะ โอ้ดูท่านผู้ชมครับ ปลานิลสองตัวเบ้งๆเลยครับนอกนั้นก็ปลาขี้ขม แล้วก็มีปลาอะไรปลาตองมั่ง ปลาตองปลามีปลากดด้วยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ตะกับด้วย โอ้โห โอ้โหนี่เป็นสิบกิโลเลย ไม่อยู่ด้วย <laughs> มันจะยี่สิบโลแล้วเนี่ย เยอะมากครับท่านผู้ชมครับ ปลานิลไซส์แบบสองโลเลยครับผม นี่อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับนั่นนะ นะครับท่านผู้ชมครับ ตัวหนึ่งไซส์ใหญ่มาก ตัวประมาณสองโลครับปลานิลครับผมนี่ครับ นี่ครับแห โอ้แต่ปลานิลไซส์สวยมากครับท่านผู้ชม ไซส์สองโลครับเนี่ย
น่าจะมีสองเพราะเมื่อวานโลหกเล็กนี่
แต่ตัวใหญ่มาก ของฝ่ามือเลย ปลาขี้ขมก็ไซส์สวยนะครับผมอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม มีแต่ตัวอ้วนๆเลย แหห้าเซน พอดีได้ปลาเล็กด้วยปลาใหญ่ก็ได้กินห้าเซนแต่ทั้งปลาเล็กทั้งปลาใหญ่นะ โหมันจะโดดแม่นนะถึงกระโดดเข้ารูเลยนะ
มันมันมันดวงดิ้นน่าระแวงในปลาพวกนี้ บางทีปลาใหญ่ดิ้นดิ้นเล็กดิ้น
อืม
เบากว่าปลา
มันไม่ตุกตักตุกตักมากนะแต่ก็ตัวใหญ่เลยนะ
นี่น่าจะปลาเล็กเยอะ ปั่นเลยแหละผม
อาทิตย์ยังอีกสักประมาณถ้าอาทิตย์หนึ่งมันก็ยังจะมีอยู่นะ
มีอยู่ครับมีเรื่อยๆ
อยู่ไหม เออเดี๋ยววันพุธหน้าเดี๋ยวลองมาลองมาหว่านเล่นดู <laughs> ผมมาทำคลิปหว่านดูดิมันจะมีตัวหรือเปล่า นั่นติดโอ้หลายตัวนะโอ้เยอะ โอ้โหท่านผู้ชมครับโอ้ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ปาด นี่ทอดทีเดียวครับท่านผู้ชมดูครับ อือหือ เป็นกิโลเลยครับเนี่ยปลาขี้ขมสวยๆนั่นเลยท่านผู้ชมครับดูครับโอ้โหดู นี่ครับ เนี่ยไซส์ประมาณสองนิ้วกว่าถึงสามนิ้วครับเนี่ย สองนิ้วกว่าสามนิ้วก็มีครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห เยอะครับ อือหือตัวนี้อ้วนมากเลยท่านผู้ชมครับเนี่ย โอ้โหอ้วนอ้วนเลย นี่ครับ
ไม่ไข่นะมันอิ่ม
อืม
มันหมดไข่ละ
สองนิ้วสามนิ้วท่านผู้ชมครับเนี่ยเต็มเลยฮะหวานทีเดียวครับ นี่ครับ โอ้โห ทีเดียวนี่ถ้าเอาไปกินนี่กิน <laughs> ไม่หมดเลยครับท่านผู้ชม
ทีเดียว
ทีเดียวเองครับเนี่ย โหเยอะมากครับ
มันเป็นบางช่วงถ้าปล่อยมันจังหวะมัน
นี่ครับ จังหวะเหมือนมาออนะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โหหากินได้อยู่ครับผม เยอะครับ นี่ ไอ้ตรงนี้ลึกประมาณเท่าไหร่นะช่วงนี้ถึงหกเมตรไหม
ไม่ถึงครับประมาณสี่เมตร
สี่เมตรตอนนี้นะ อืมแต่ข้างล่างมันเป็นอะไรครับเป็นปูนเฉยๆ
เป็นปูน
อืมโชคดีแล้วไม่มีก้อนหินเนาะ
ครับแต่ข้างล่างมีก้อนหิน
โอ้ถ้ามีก้อนหินนี่แหก็ลำบาก <laughs> ถ้าไม่มีก้อนหินนี่ดี โหเหมาะเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โหเยอะ ทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ แต่ถ้าน้ำไม่ขุ่นก็น่าจะพอมีปลานิลให้ยิงบ้างครับเพราะเจ้าถิ่นเขาก็ยิงแทบทุกวันครับแต่ช่วงนี้น้ำมันขุ่น ฝนตกบ่อย นี่ครับ มีอยู่มือปืนทั้งนั้นเลยครับหนึ่งสองสามอยู่โน่นอีกสี่โน่นอีกข้างหลังโน่นอีก ห้า นี่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับได้ไปช่อนตัวเดียวครับท่านผู้ชมครับเนี่ยทำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวลองชั่งดูครับ โล เกือบโลครึ่งครับผม ได้ตัวเดียว ปลานิลตัวเล็กอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ ปลานี้พวกให้มาครับผม พวกไปยิงด้วยกันให้มา ปลาตะเพียนครับ ปลาช่อนไข่ด้วยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ